บ้านที่คุณจะได้ชมในวันนี้มาพร้อมกับพื้นที่ใช้สอยเกิน สี่ร้อย ตารางเมตรไปแล้วครับ จัดอยู่ใน type ที่ถือว่าใหญ่ โดยตัวบ้านจะเน้นให้ความโปร่งและรับแสงธรรมชาติได้หลายจุด ภาพรวมดูมีความ luxury และทันสมัย สามารถดีไซน์การใช้งานทุกฟังก์ชันได้อย่างอิสระ มาพร้อมกับการตกแต่งใหม่จาก Bangkok Asset ที่นี่คือโครงการบ้านสวนดอกไม้ปิ่นเกล้า ติดถนนบรมราชชนนีครับ จริงๆ แล้วด้วยลักษณะแบบนี้จะจัดไปอยู่ในเกณฑ์ของคฤหาสน์เลยครับ โดยมาพร้อมกับฟังก์ชัน ห้า ห้องนอน หก ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องแม่บ้าน สอง ห้องอเนกประสงค์ บนเนื้อที่ดินถึง หนึ่งร้อยห้าสิบสี่จุดห้า ตารางวา พื้นที่ใช้สอย สี่ร้อยสามสิบห้า ตารางเมตร อยากให้ทุกท่านรับชมให้จบจริงๆครับ ไม่อยากให้พลาดส่วนไหนไปเลย เพราะบ้านหลังนี้เต็มไปด้วยรายละเอียดต่างๆ ที่มีประโยชน์ต่อผู้อยู่อาศัย ซึ่งผ่านการวิเคราะห์มาแล้วทั้งนั้นครับ หลังนี้สามารถจอดรถได้ สี่ คัน โดยใช้พื้นคอนกรีตสแตมป์ปู slope ยาวออกมาถึงหน้าบ้านเลยครับ พื้นผิวจะคล้ายกับหินธรรมชาติ ทำให้หน้าบ้านดูมี texture ที่หลากหลาย และน่าสนใจมากขึ้น พื้นที่สีเขียวของบ้านหลังนี้ถ้าวัดขนาดแล้วจะมีพื้นที่ถึง สามร้อยหก ตารางเมตร ซึ่งไม่รวมกับตัวบ้านครับ นอกจากจะจัดสวนแล้วยังมีพื้นที่เหลือๆให้ทำอะไรได้อีกเยอะเลยครับ ซึ่งแน่นอนว่ารวมถึงสระว่ายน้ำก็ทำได้เช่นกัน รอบๆตัวบ้านเราจะเห็นถึงเสาที่มีขนาดใหญ่ บ่งบอกถึงความมั่นคงและก็แข็งแรง รองรับไอเดียการตกแต่งบ้านได้ฟรีสไตล์เลยครับ หลังนี้สามารถเข้าบ้านได้อยู่ สอง ทางครับ โดยเข้าจากที่จอดรถได้ ซึ่งตรงนี้จะใช้เป็น digital door lock ด้วยครับ ทำให้ได้ในเรื่องของความปลอดภัยและก็ความสะดวก ส่วนถัดมาจะเป็นชานพักหน้าบ้าน ซึ่งสามารถมานั่งเล่นพักผ่อนได้ด้วยครับ และถัดมาอีกก็จะเป็นทางเข้าหลักของบ้านหลังนี้ครับ เข้ามาแล้วเราจะเจอกับห้องโถงก่อนครับ ภายในจะมีความกว้างมาก ซึ่งไม่ได้มีข้อจำกัดในเรื่องของการแบ่งสัดส่วนมาเลยครับทำให้คุณสามารถเลือกที่จะแบ่งได้เองตามไลฟ์สไตล์ ซึ่งถ้าดูตามความเหมาะสมแล้ว ส่วนที่มีมุม bay window นี้เหมาะจะจัดเป็น living นั่งเล่นดูทีวีกันในบ้าน แล้วมุมด้านในค่อยหาโต๊ะมาตั้งเป็นมุมทานข้าว จากความกว้างแล้วตั้งได้ แปดถึงสิบ ที่นั่งเลย โดยโซนนี้จะเชื่อมกับเรือนรับรองข้างบ้านด้วยครับ ส่วนนี้เป็นฟังก์ชันพิเศษที่ไม่ใช่ทุกบ้านจะมีได้ครับ นี่คือห้องขนาด สามสิบจุดห้า ตารางเมตร แล้วก็ยังมีห้องที่กั้นไว้อีกขนาด สิบเจ็ดจุดห้า ตารางเมตร ที่สะดวกเลยก็คือยังมีห้องน้ำในตัวด้วยครับ มาพร้อมกับสุขภัณฑ์ครบ ซึ่งก็ปูกระเบื้องให้แล้วจรดฝ้า นับว่ามีองค์ประกอบของความเป็นบ้านที่ครบมากๆ สามารถอยู่อาศัยที่โซนนี้ได้แบบ private เลยครับ ฝั่งซ้ายสุดของบ้านก็จะมีห้องขนาด สิบเจ็ดจุดห้า ตารางเมตร จะไว้จัดเป็นห้องทำงานหรือห้อง living แบบส่วนตัวก็เหมาะครับ ต่อมาเป็นห้องน้ำ ที่นี่จะเน้นโทนสีให้ดูมีความ luxury กระเบื้องก็ปูให้จรดฝ้าเช่นกัน ตำแหน่งการจัดวางสุขภัณฑ์ก็เหมาะสมด้วยครับ ถัดมาจะเป็นส่วนของครัว pantry ไว้เตรียมอาหารกันเบาๆได้ครับ ซึ่งในนี้ก็ยังตั้งโต๊ะทานข้าวได้เหมือนกัน และห้องนี้ก็มีเคาน์เตอร์มาให้พร้อมเลยครับ ปูด้วย top หินสีดำ ด้านล่างทำเป็นบานปิดลายไม้ไว้เป็นที่เก็บของ ในห้องนี้ก็จะมีประตูอยู่สองบานครับ บานหนึ่งคือห้องเก็บของ ส่วนอีกบานคือเปิดออกมาแล้วจะเป็นโซนหลังบ้าน ซึ่งเราก็ปูหญ้าให้ตั้งแต่หน้าบ้านเข้ามาถึงส่วนนี้เลยครับ ถัดจากครัว pantry เข้ามาจะเป็นโซนของ maid ครับ ซึ่งก็ประกอบไปด้วยห้องครัว ที่นี่ใช้เคาน์เตอร์แบบ L shape มีจุดเล่นระดับไว้วางเตาแก๊สครับ ผนังก็ปูกระเบื้องให้แล้ว ทำให้ทำความสะอาดได้ง่าย โซนนี้ก็ยังมีห้องแม่บ้านกับห้องน้ำ ซึ่งก็อยู่ใกล้กันเลยครับ นอกจากนี้เมื่อเปิดประตูออกไปก็จะเป็นลานซักล้างในโซนข้างบ้าน ทำให้พื้นที่ maid ดูเป็นโซนเฉพาะ ไม่ไปรบกวนพื้นที่พักอาศัยครับ บริเวณบันไดจะมี built-in เป็นชั้นวางกระจก ติดไฟดาวไลท์สีส้มให้ดูหรู สามารถวางของตกแต่งให้เหมือนเป็นตู้โชว์ได้ด้วยครับ ตัวบันไดที่นี่จะกว้างมากครับ สองคนสามารถเดินสวนกันได้สบายๆ โดยตรงบริเวณชานพักก็จะมีส่วนที่บิวขึ้นมารับกับมุมที่เป็น bay window ซึ่งคุณสามารถนำต้นไม้มาตั้ง โดยเข้ากับเทรนด์ยุคนี้ ทำให้ภายในบ้านร่มรื่นขึ้นด้วยครับ ขึ้นมาถึงชั้น สอง เรามาดู Master Bedroom กันก่อนครับ นี่เป็นห้องนอนขนาด สามสิบสอง ตารางเมตร ตั้งเตียง King Size ได้ ภายในมีช่องรับแสงอยู่หลายจุดเลยครับ สามารถติดผ้าม่านและเลือกเปิดรับแสงเฉพาะจุดได้ โดยจะมีโซนระเบียงที่เห็นวิวหน้าบ้าน ก็ยังสามารถ take view สวนบ้านหลังนี้ได้เช่นกัน โดยภายในจะมีมุมไว้จัดเป็น Walk-in Closet ที่หน้าห้องน้ำด้วยครับ ห้องน้ำในตัวของชั้น สอง นี้จะเป็นสไตล์ luxury แบบนี้เหมือนกันทุกห้องเลยครับ โดยจะเน้นการตกแต่งให้ออกเป็นธีมหินอ่อน แล้วก็เลือกโทนสีให้มีความ match กัน ซึ่งก็มีสุขภัณฑ์มาให้ครบ แบ่งส่วนเปียกส่วนแห้งชัดเจน โดยห้องนี้มีกระจกกั้นฝั่ง shower ด้วยครับ ห้องนอนที่สองก็จะอยู่ทิศหน้าบ้านเช่นกันครับ มีขนาด ยี่สิบเอ็ด ตารางเมตร ก็ยังถือว่าใหญ่อยู่ดี ถึงจะนอนด้วยกันสองคนในห้องนี้ก็ยังได้เหมือนกัน ภายในได้แสงธรรมชาติที่เหมาะสม และก็ยังได้ความสะดวกจากการที่มีห้องน้ำในตัวด้วยครับ ถัดมาเป็นห้องนอนที่สาม มีขนาด สิบห้า ตารางเมตร และห้องนอนที่สี่จะอยู่ทิศหลังบ้าน มีขนาด สิบเจ็ดจุดห้า ตารางเมตร ซึ่งห้องนี้มีโซนระเบียงด้วยครับ ทำให้เป็นห้องนอนเล็ก แต่ฟังก์ชันไม่ต่างจากห้องนอนใหญ่ และทั้งสองห้องนี้ก็ใช้ห้องน้ำร่วมกันครับ การตกแต่งอื่นๆของบ้านหลังนี้จะขอเริ่มจากชั้นแรกก่อนเลยครับ พื้นชั้นแรกจะใช้เป็นแกรนิโตขนาด หกสิบคูณหกสิบ ซึ่งมีความแข็งแรงทนทานสูง เหมาะกับชั้นแรกที่มักมีการใช้งานหนักๆ และพอเป็นชั้นสองที่เน้นการพักผ่อนจะเปลี่ยนมาใช้เป็นพื้นไม้ลามิเนต โดยจะมีผิวสัมผัสแบบไม้จริง ให้ความรู้สึกธรรมชาติ แต่ยังทนรอยขีดขูดได้ดีด้วยครับ ต่อมาเป็นเรื่องของฝ้า เราจะเห็นว่าจุดที่ดอกฝ้าขึ้นไปมีอยู่หลายจุดครับ ซึ่งก็จะช่วยให้บ้านดูโปร่งไม่อึดอัด แถมตรงทางเข้าก็จะมีส่วนที่ฝ้าสูงเป็น double volume เลย มองจากชั้นแรกก็จะดูโอโถง และพออยู่ที่ชั้นสองก็จะดูมีมิติในการอยู่อาศัยมากขึ้นครับ นี่เป็นบ้านหลังใหญ่ที่มีความโปร่งมากครับ เพราะเน้นใช้กระจกในการตกแต่ง ซึ่งก็เป็นกระจกเขียวตัดแสงทุกบานด้วย ข้อดีคือเป็นกระจกที่กันแสง ยู วี ได้ ทำให้ในบ้านไม่ร้อน เฟอร์นิเจอร์ต่างๆในบ้านก็จะมีอายุการใช้งานที่นานขึ้นครับ ภายในบ้านได้ทำการติดวอลเปเปอร์ให้แล้วทั้งหลังครับ โดยใช้เป็นสีเทาอ่อน ยิ่งหลังใหญ่ก็จะยิ่งใช้ในปริมาณที่เยอะ ช่วยในเรื่องของการคุมโทน และถนอมผิวจริงๆของตัวบ้านได้ด้วยครับ นอกจากการตกแต่งแล้ว แทบจะทุกฟังก์ชันของตัวบ้าน คุณจะเห็นว่ามี texture ทั้งหินอ่อน ไม้ และกระจกอยู่แทบจะทุกมุมของตัวบ้านเลย ทั้งหมดนี้คือรายละเอียดต่างๆที่ทำให้บ้านดูมีสไตล์ที่ชัดเจนครับ โดยมากับโทนสีที่ดูลงตัว บ้านก็จะดูมีความ match กันทุกส่วนครับ โครงการบ้านสวนดอกไม้ตั้งอยู่ติดถนนบรมราชชนนีที่ซอย หนึ่งร้อยห้า ครับ โดยถนนเส้นนี้มีทางคู่ขนานลอยฟ้าด้วย จากปากทางเข้าโครงการออกไป หนึ่งจุดสอง กิโลเมตร ก็จะถึงพุทธมณฑลสาย สาม ได้เลย และออกไปอีกประมาณ สาม กิโลเมตร ก็จะเป็นฝั่งทวีวัฒนา ซึ่งใกล้กับโซนศาลายาแล้วครับ โดยใกล้ๆนี้ก็จะมีบุญถาวร กรูเม่มาร์เก็ต เซ็นทรัลศาลายา และเดอะพาซิโอพาร์คกาญจนาภิเษก หลังนี้จัดเต็มมากๆทั้งตัวบ้านและก็ทำเลเลยครับ เพราะโซนนี้เป็นเส้นทางที่สามารถเข้าออกเมืองได้สะดวก ทำให้บ้านในย่านนี้ก็เป็นที่ต้องการของตลาดไปด้วย โดยบ้านที่เรานำมาให้รับชมวันนี้ก็อยู่ในเรทราคาที่ถือว่าคัดผู้อยู่อาศัยพอสมควรครับ เพราะมีราคาอยู่ที่ สิบสาม ล้านปลายๆซึ่งราคานี้คุณอาจจะหาบ้านใน type นี้ไม่ได้อีกแล้วครับ เพราะแม้จะอยู่ในเรทราคาที่เกิน สิบ ล้าน แต่ก็ยังถูกอยู่ดีถ้าเทียบกับในบ้าน type เดียวกันท่านใดที่สนใจสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ description ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ
รับชมผลงานของเราแล้วอย่าลืมกด Subscribe Channel Bangkok Asset และติดตามช่องทางต่างๆของเราด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารบ้านหลังใหม่ๆ และโปรโมชั่นดีๆจากเราค่ะ